เราสามารถทำไฟฟ้าได้ด้วยนี่ถังน้ำมันถังน้ำมันก็เติม เก้าสิบเอ็ด ก็ได้ เก้าสิบห้า ก็ได้ถังน้ำมันขนาดใหญ่นะครับนี่ก็ด้านข้างนะฮะอันนี้เป็นรถต่อเติมนะแต่ปกติมันจะมีแค่นี้แต่นี้รถต่อเติมมันก็ต่อเป็นตู้ cargo นี่ก็เรียกว่าตู้
Okay.
cargo สำหรับส่งสินค้าโดยเฉพาะนะครับอันนี้ก็เป็นด้านหลังนะฮะด้านหลังก็จะต่อเป็นตู้ cargo แบบนี้ครับตู้ cargo ก็ต่อได้หลายแบบนะครับจะต่อแบบมีมีกระบะก็ได้ไม่มีกระบะก็ได้ได้ทั้งสองแบบนะครับอันนี้ผมเปิดให้ดูนะครับอันนี้เป็นแบบมีกระบะนะครับท่านจะทำประตูเป็นทั้งบานเลยก็ได้นะทั้งบานก็ได้ในข้างในเรายังมีเสริมให้อีกนะฮะเสริมไฟให้อีกเผื่อเวลามืดอะไรก็สามารถที่จะมีโซลาร์เซลล์นะฮะเห็นสินค้าได้แล้วก็ปูพื้นยางให้นะฮะปูพื้นยางให้ฟรีนะฮะอันนี้ฟรีนะครับบริการให้ฟรีนะครับนะครับทุกอย่างเนี่ยมันสมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็เป็นรถจดทะเบียนนะดูจากตรงนี้ได้ครับเราเห็นนะฮะรถยนต์สามล้อบรรทุกส่วนบุคคลนี่เป็นกฎหมายนะฮะว่าจะต้องสกรีนอย่างนี้ถึงจะจดได้ถ้าไม่สกรีนจดไม่ได้แล้วความสูงจากพื้นเนี่ยห้ามเกินสองเมตรนะครับนะอันนี้ดูนะตรงนี้เป็นตัวเกี่ยวกับคอยร้อนนะฮะสำหรับข้างนอกสำหรับทำแอร์นะครับคอยร้อนตัวนี้เป็นขาสตาร์ทขาสตาร์ทตัวเบอเริ่มเลยใช่ไหมอ่าตอนนี้เดินมาถึงตรงนี้ก็เป็นพัดลมแอร์นะครับแล้วก็คอยเย็นอยู่ข้างในที่เมื่อกี้อยู่หน้าปัดมันนะเดี๋ยวเราจะไปสาธิตอีก